ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนเริ่มต้นที่ต่ออยู่ก็คือ อ่าน้องฟุกนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคลาสสิกเกมเมอร์นะครับ ที่มากดเป็นสมาชิก ผู้สนับสนุนขั้นเก่าถึงนะ สำหรับใครที่สนใจจะสมัครนะครับ ก็กดได้ตรงข้างๆปุ่มติดตามนะครับผม ถ้าไงไปรับชมคลิปกันเลย Hello สวัสดีสำหรับชาว AkeMC Gaming ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็คลิปนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ The Hive Minigame นะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่น Minigame Skywar แบบทีมกันนะ มาฝึกเล่นกันนะครับ ซึ่งผมอัดไปแล้วคลิปอัดไปรอบนึงแล้ว แต่ว่าแอปมันไม่อัดให้ โอเค ก็เอาใหม่นะครับผม ก็แล้วก็ใครที่มี map อะไรให้ผมเล่นก็เอามาเล่นได้นะ ส่งมาดูนะครับ เผื่อผมจะเล่นนะครับ โอเค ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปมันก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าจะทำอะไรต่อนะครับผม นะ โอเค เราเกิดมาแล้วก็อยู่บนเกาะนะครับ ซึ่งมีอ่ะบอลลูน บอลลูน อยู่บนเมฆ เอาเป็นอันนี้ก่อน เข็มเข็มทิศนี่จำเป็นเหรอวะ ติดไว้แล้วกันเนาะ นะครับ ปกติแล้วเราสามารถขุดแร่แล้วมันจะสุ่มได้ของ เรามีเท่าไหร่แปด เอาวันนี้แหละ นะครับ แอมเมอรัลด์นี่ก็จะได้ของพวกของเอ็นนะ อะไรมันจะได้ดาบไฟสองอันวะ นะเพื่อนคนไหนอยากได้เอาไปเลย นะครับ โอเครั้วเปิดละ นี่เดี๋ยวเราเอานี้ก่อน ชุดเกราะเอ็น แล้วก็ตรงนี้เป็นเพชร ขุดมาก็จะได้เป็นดาบเพชร ดาบเพชร damage แค่เจ็ดนะ นะครับ ซึ่งดาบ enchant damage แรงกว่า แล้วก็เราจะ โอ้ นี่ได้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 อีกอะ เดี๋ยวเราขุดเพชรก่อน อ่า ก็มันจะประมาณนี้ เอาเพื่อนเราไปแล้วเหรอ บางทีก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไม ทำไมเข็มทิศมันชี้ไปแปลกๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราขอขุดสักหน่อยหนึ่ง อ่า ระเบิด แตกแล้วสีหนึ่งนะ ให้ double เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอาสี blue นะ ทำไมเพื่อนเราแตกวะ งง ตอนนี้งงกับชีวิตนะครับ ทำไมเพื่อนเราแตกวะ แต่เราเห็นตัวอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกัน ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ขวานทำเป็นธนู อ่ะ โอเค นะครับ เอ้า ฮัลโหล friend <laughs> สีเหลืองตก นั่นสีเขียว เออ ชิบหายละ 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 ชิบหายแล้ว ให้เพื่อนกลับมาก่อน เฮ้ยแป๊บหนึ่ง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  help help me help me help me <laughs> ไหนวะไหนวะไหนวะ เออ เออ เพื่อนกูหายไปไหนวะนั่น โอเค เริ่มใหม่ นะครับ มาอีกตาหนึ่งผมแก้มือ เมื่อกี้นี้ผมแบบเออแค่ยอมมันเฉยๆอะไรนะ เอาแล้วเอาได้ใส่โม้จากใครมาวะเนี่ย <laughs> นะครับ มา เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะ ระหว่าง เมื่อกี้กับเกมนี้อะไรจะดีกว่านะครับเอา มา คนที่สิบหกเต็มนะ ก็คือสี่ทีมเต็มนะครับ เกิดมาก็ โอ้โห เพชร โอ้โห โอ้โห แร่ทั้งนั้น มาดึงพวก ลงไปนี่คือขุดก่อนเลยอะ แย่งกันขุดจ้ะ แย่งกันขุดนะครับตอนนี้ เออ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปขุดแอมเบอร์ก็ได้วะ เออ เพื่อนเราก็แย่งไปอีก สรุปจะได้อะไรวะเนี่ย <laughs> เออ ได้หนึ่งอันนะครับ ตรงนี้มีบันไดขึ้นไป น่าจะมีของข้างบนนะ อ่า โอเค อู้ชิบหายแล้ว เออ อือหือ ไม่รู้จะหลบไปไหน มา นะครับ ตอนนี้เราจะขุดสีทอง ได้ของอันนึง แล้วเนี่ย บางทีก็ไม่รู้จะทำไมนะว่าขุดไปแล้วซวย ใครระเบิดวะ ไม่ใช่ผมก็พออะตอนเนี้ยนะครับ อ่า ไอเทม อะไรเนี่ย potion boom อันนี้ระเบิด อันนี้ potion ก็คือเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ อ๋อ ระเบิดแบบกระเด็น โอเค โอ้ เพื่อนเราแตกปะ อ๋อ เพื่อนเราแตกแล้วได้ของ เหลือกี่คนวะเนี่ย อันนี้ทิ้งนะครับ ตอนนี้อะไรที่จำเป็นก็คือธนูนะ เดี๋ยวเราจะหาดอกธนูดู อันนี้สีแดงนะ ไป กระเด็นอีกแล้ว แล้วเพื่อนหายไปไหนหมดวะ เออ แล้ว ผมอยู่คนเดียวได้ไงวะเนี่ย อีกแล้วนะ รู้สึกไม่ปลอดภัยวะ อยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเราไปฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โห มันเล่นว่ะ มันจ้องจะเล่นเราว่ะ อ่า โอ้ย กดผิด ปึ๊บปึ๊บ ดิง ลงไปซะ ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะทุกคน แหม เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราไปหาของก่อน ของไม่ค่อยมีนะ ดาบนี้มีแล้วนะครับ โอ้ตะแบตจะหมด เราต้องการ อ่า ระเบิดก็ได้ปะ นะครับ ตอนนี้อะไรก็เอานะ เน้นขุดเหล็กนะ เพราะว่าจะเอาเป็นตัวของเอาไว้ปาได้นะครับ หาธนูแล้วตอนนี้ ธนูอยู่ไหนเอ่ย นี่บล็อกนะครับ ธนู โอ้โห มีแต่ลูกดอก ให้ตายเหอะ เขาจะไม่ให้ธนูผมใช่ไหม เดี๋ยวผมลองขึ้นข้างบนดีกว่านะครับ อ่ะฮะ ขุดดู อีกบล็อกหนึ่ง อีกบล็อกหนึ่ง อ่า อะไรที่เป็นเหล็กมันก็มีหวังนะ อ่ะ โอเคนะครับ มีแล้วนะ เฮ้ย ธนูไม่มีลูกอ่ะ เอ้ย ไม่มีตัวธนูอ่ะทุกคน เออ ผมก็ไม่เข้าใจอะว่าแบบ ว่าเพื่อนหายไปไหนวะ นะครับ เหลือน้ำเงิน อ่า น้ำเงินเหลือคนเดียวน่าจะนะ เดี๋ยวเราจะ เอาเขียวอยู่ตรงนั้นนะครับ เขียวมันเชื่อมไหม เชื่อมนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไป ไป อ่ะ เฮ้ย กดชิปก่อน เขียวสายฟ้ามาทุกคน โยนไปที่มันจะถึงป่าวะ ไม่ถึงนะ อ่า นั่นน้ำเงินนั่นเขียวนะครับ เราจะไปแกล้งพี่เขียวหน่อย เออนะ โยนไป โยนไป ปึ้ม เป็นไงพวก เราจะโยน เราจะโยนยังไงให้มันติ ให้มันตกวะ เฮ้ย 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 มาว่ะ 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 เอาดิ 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 เฮ้ย ไม่ตกวะ ตกไปดิ ตกไป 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 ไม่ต้องกิน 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 บ๊ายบาย เอาละครับ เหลือสองคน <laughs> สวัสดีพวก อุ้ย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 เล่นของเล่นของ จักรติ๋วจักรติ๋วปิ้ว อ๋อไม่ได้เว้ย ปัง แล้วก็ ผมโยนไม่ได้ เอ้ยตกไหมไม่ตกว่ะ ทำไมมันตกวะ อุ้ย อุ้ยแรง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 อันนี้แรงอันนี้น่าเล่นน่าเล่นอยู่ ทั้งนั้นในขณะที่เรารอนะครับเราก็จะ หาของก่อน หาของสู้ก่อนเว้ย หาก่อนเว้ยจังหวะนี้ เหลือตัวต่อตัวแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องอ่า ดีไม่ดีไม่รู้อะ มีไว้ก่อนนะครับ อ่าเรามีอ่านี่เป็นไฟเก็บไว้ นะครับธนูเราก็มีแล้วนี่หว่าเออ อ่าทุกคนครับ ผมว่าเกมนี้มันน่าจะเล่นไม่ยากแล้วนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะขุดอีกนิดนึง นะครับ เพราะว่ามันน่าจะเหลือแค่หนึ่งหนึ่งแล้วนะ อ่าทำท่าเหมือนจะต่อ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไม่รอแล้วจะต่อแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเร็วเร็ว <laughs> ไม่มาว่ะ อืมค่อยๆต่อ ปึ๊บปึ๊บ มาเร็วมาเร็ว เร็วคนละครึ่งทาง เร็วคนละครึ่งทาง ชิง ปิ้ว หนึ่งดอกไม่โดนโดนหัว สองดอก อู้ชิบหายละชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้เรายังรอดอยู่ครับสามดอก มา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  อ่า ปึ๊บปึ๊บอุ้ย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 เราไม่แพ้เราไม่แพ้เราไม่แพ้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยจอหมุน จอหมุนว่ะ อ้าวเฮ้ยหล่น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 ไปดิ หล่นไปดิ หล่นไปดิครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบเรื่องกดไลค์แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเหลือคนเดียวนะ โอ้โอเค ก็ ยื้อเวลาไว้นิดนึงนะครับผมโอเคแล้วพบกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย